ทาดา สวัสดีค่ะ ไทยนอร์วีเจียนค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์อากาศอยู่ที่ สิบหก องศา โอ้ ชอบมากเลยค่ะ แดดก็แดดแรงมากเลยค่ะวันนี้ อากาศค่อนข้างที่จะ perfect เลย ลมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ ก็ถือว่าอากาศนี่สุดยอดมากเลยค่ะวันนี้ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ for siden แล้วก็ om นะคะเอ่อทั้งสองคำนี้จะจะใช้แตกต่างกันนะคะ ระหว่างอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะคะ for siden เราจะใช้ระบุถึงวันเวลาที่เป็นอดีตไปแล้วนะคะ ส่วน om เราจะใช้ระบุวันเวลาที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้าหรือว่าในอนาคตนะคะ โดยเราจะใช้คำว่า når เป็นประโยคคำถามนะคะ ซึ่งแปลว่าเมื่อไหร่ ถ้างั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ Når flyttet han til Oslo? Når flyttet han til Oslo? เขาย้ายไปอยู่ที่ออสโลเมื่อไหร่หรอ เราก็จะตอบว่า Han flyttet til Oslo for to uker siden. Han flyttet til Oslo for to uker siden. เขาอะย้ายไปที่ออสโลได้สองอาทิตย์กว่าแล้วนะ สังเกตไหมคะว่าคำว่า flyttet คือ preteritum preteritum คือคำกริยาที่แสดงถึงอดีตนะคะ flyttet ก็คือ preteritum นะคะ ฉะนั้นเราจะใช้คำว่า for siden นะคะ โดยตรงกลาง for จะมีระบุวันหรือเวลาลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ Når reiste du til Thailand? Når reiste du til Thailand? อืมคุณไปเที่ยวเมืองไทยเมื่อไหร่หรอ เราก็จะตอบว่า Jeg reiste til Thailand for en måned siden. Jeg reiste til Thailand for en måned siden. ฉันได้ไปเที่ยวเมืองไทยอ่ะตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว Når gifte dere dere? Når gifte dere dere? พวกคุณแต่งงานเมื่อไหร่หรอ สังเกตไหมคะว่าตัว dere ข้างหลัง ตัวนี้เป็นคำที่เรียกว่า reflexive pronomen ตัวนี้คือจะคล้ายๆว่าเป็นคำที่ย้อนกลับมาหาหาตัวเองอะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยจะค่อยมาเรียนกันนะคะ ว่ามันมันคือยังไงมันแปลว่าอะไร แต่ตอนนี้คือเราเรียนเกี่ยวกับ for siden og และก็ om ก่อนนะคะ Vi giftet oss for ti år siden. Vi giftet oss for ti år siden. พวกเราแต่งงานได้สิบปีกว่าแล้วค่ะ Når skal du spise middag? Når skal du spise middag? คุณจะกินอาหารเย็นเมื่อไหร่หรอ สังเกตไหมคะว่าจะเปลี่ยนประโยคแล้วนะ คือจะมีคำว่า skal แล้วก็ spise สองตัวนี้ก็คือเป็น modal verb ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการวางแผนหรือว่าอนาคตอะค่ะ เราก็จะตอบว่า Jeg skal spise middag om ti minutter. ตัวนี้จะใช้ om นะคะ เพราะว่าประโยคคำถามใช้ skal spise skal spise คือคำกริยา infinitiv หมายถึงการกระทำที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้า หรือว่าเร็วๆนี้ค่ะ ก็เลยเราก็เลยที่จะต้องใช้คำว่า om นะคะ Når besøker dere oss? Når besøker dere oss? เมื่อไหร่ที่พวกเธอจะมาเยี่ยมเราบ้างล่ะ Vi besøker dere om to måneder. Vi besøker dere om to måneder. พวกเราอ่ะจะไปเยี่ยมพวกเธอประมาณอีกสองเดือนข้างหน้านะ Når kjører han til Danmark? Når kjører han til Danmark? เขาจะขับรถไปประเทศเดนมาร์กเมื่อไหร่หรอ เราก็จะตอบว่า Han kjører til Danmark om fire dager. Han kjører til Danmark om fire dager. เขาจะขับรถไปเดนมาร์กในอีกสี่วันข้างหน้านี้นะ ต่อไปนะคะ เป็นประโยคสุดท้ายแล้วนะ Når var du på intervju? Når var du på intervju? เราจะไม่ออกเสียงตัวตัว V นะคะ แปลว่า อืม เมื่อไหร่คุณไปสัมภาษณ์งานหรอ คนหนึ่งก็แอบที่จะตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นด้วยเหมือนกัน แล้วก็แอบอยากรู้เรื่องนิดหน่อย <laughs> เราก็จะตอบไปว่า Jeg var på intervju for to dager siden. ฉันไปสัมภาษณ์งานเมื่อสองวันที่แล้วเอง ตอนนี้ยังไม่รู้ผลนะ ฉันกำลังรอผลอยู่ บางทีฉันอาจจะได้งานหรือไม่ได้งานก็ได้ <laughs> จบแล้วค่ะ หายใจลึกๆนะคะ ก็จะเป็นประโยคคำถามแล้วก็คำตอบที่ใช้ for siden หรือว่าจะใช้ om นะคะ มันก็จะค่อนข้างที่จะยากก็ไม่ยาก ง่ายก็ไม่ง่าย มันอยู่ในระดับที่กึ่งกลางนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ Ha det fint! Ha en fin dag!